อ่านหนังสือเรามาปีกว่าแล้วค่ะ ช่วงนี้อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง ก็ตามที่พี่นั้นเลยนะ เวลาจะสอบอะ สิ่งสำคัญเลย เดี๋ยวอันนี้พูดเรื่องสำคัญเลยนะ ถ้าใครอยากจะสอบแล้วให้ติด สำคัญที่สุดคือ passion ความอยากจะเป็นน่ะ ถ้ามียิ่งมากเท่าไหร่นะ ติด พี่เห็นกับตัวเองแล้วนะ พี่สอบ3ครั้งนะ 3ครั้ง 3ครั้ง <laughs> ครั้งแรกไม่ติด ครั้ง2ติด ครั้ง3ใน100ที่ผ่านมาไม่ติด พี่จะสรุปให้ฟังทั้ง3ครั้ง ก็คือเรื่อง passion เนี่ย ครั้งแรก พี่ปูไปสอบโดยที่คิดว่าตัวเองอ่ะไม่ติด พี่ปูก็เลยไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะอ่านหนังสือ แต่ครั้งที่2ผลครั้งแรกออกแล้วเกือบติด ก็เลยครั้งที่2ทำให้ตั้งใจมาก มากจริงๆ ไอ้ครั้งที่2เนี่ย ถ้าใครแบบรู้จักพี่หรือเห็นพี่ พี่แบบว่างเมื่อไหร่อ่าน แล้วแบบเนี่ยมีอะไรที่แบบต้องคิดอะว่าฉันต้องได้เป็นอะ รอบเนี้ยฉันยังไงฉันต้องได้เป็น พี่คิดอย่างนั้นเลยนะ ในครั้งที่2 แต่ครั้งที่3ที่ผ่านมา ตอนแรกเลย พี่ตั้งใจขยันอ่านหนังสือมาก เนี่ยเหมือนที่น้องบอกแล้วก็หลังๆก็เริ่มห่างหายไปนิดหน่อย แต่พอมีการประกาศผลสอบของปราบปรามอะออกมา ซึ่งแฟนพี่อะสอบติดปราบปรามรอบนี้ อันนี้คือไม่เคยบอกใครนะ มันทำให้เขาปกติอะแฟนพี่เขาจะทำงานอยู่กรุงเทพ 3 เดือน 4 เดือนจะเจอกันสักครั้งหนึ่ง พอเขาสอบติดรอบเนี้ยก็คือจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว และลูกพี่ก็เพิ่งได้เข้าเรียน พี่สมัครวันที่ปราบปรามเขาสอบเสร็จเนาะ ก็คือ 27 ปราบปรามสอบ 28 ใน100 สมัครสอบ พี่ตั้งใจอ่านหนังสือมาก พอมาวันที่ 11 ประกาศผลปราบปราม แฟนพี่สอบติดตัวจริง พี่แทบไม่ได้อ่านหนังสือเลยหลังจากนั้น เพราะต้องพาเขาไปสอบ เหมือนที่น้องๆเห็นอะ หลายๆอย่างอะ ว่าทำไมพี่ปูแบบมีถ่ายทุกอย่าง เพราะพี่อะต้องพาแฟนไปสอบไง นั่นแหละก็เลยไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือแล้ว เพราะเขาก็บอกว่า คือถ้าพี่เกิดติดขึ้นมา พี่อาจจะต้องไปอยู่กรุงเทพ มีเพื่อนถามด้วยว่า ถ้าสอบติดอะจะเอาหรือเปล่า มันคือคำถามที่ ตอบยากจริงๆนะ ถ้าใครมีลูกมีครอบครัวแล้วจะเข้าใจนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีครอบครัว ไปให้สุดค่ะน้อง พี่เชียร์เต็มที่เลยไปให้สุด แต่ถ้าใครมีครอบครัวแล้วมันจะมีอะไรหลายๆอย่าง ให้ต้องคิดมาก เพราะ1ลูกพี่เพิ่งเข้าอนุบาล แฟนพี่ต้องไปฝึก1ปี และถ้าพี่ปูติดในร้อย พี่ปูอาจจะต้องไปอยู่กรุงเทพลูกจะอยู่กับใคร ใครจะไปส่งโรงเรียนเนี่ย มันไปมีอะไรให้คิดเยอะเลย พอประกาศผมปึ้ง ไม่ติด โล่งมากแบบมีความสุขมากเลย ถ้าติดนี่เครียดเลยนะจริงๆ ว่า เอ๊ะ ฉันจะไปเริ่มต้นยังไงอะไรยังไง ณ ตอนนี้ เนี่ยเคยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าการที่เราอยากจะเป็นมากๆอ่ะ มันจะพาให้เราได้เป็นจริงๆนะ ในรอบแรกที่พี่อยากเป็น เพราะว่าอยากได้สวัสดิการให้ลูกให้แม่ อยากเป็นข้าราชการ อยากมีเงินเดือน ทุกๆเดือน อยากจะไม่ต้องลำบากเวลาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นก็คือก็ทำได้ แต่ตอนนี้คือมันเป็นแล้วไง ตำรวจก็ได้เป็นแล้ว ในสิ่งที่เราอยากจะเป็นอ่ะ ได้เป็นแล้ว มันก็เลยไม่มีความอยากสักเท่าไหร่ว่าฉันจะต้องให้ได้นะรอบนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะเงินเดือนมันก็เพิ่มมา เอาตามจริงเลยนะ จากตอนเนี้ยพี่รับอยู่ประมาณ 12,000 13,000 เป็นในร้อยรับ 15,000 เพิ่มมา 3,000 4,000 แต่ต้องไปอยู่ต่างจังหวัด พี่คิดว่าพี่ไม่ได้อยู่ที่เดิมแน่ๆ อาจจะต้องไปอยู่กรุงเทพ แล้วคิดดูค่าใช้จ่ายในกรุงเทพ พี่ต้องขับรถกลับบ้านอะไรอย่างนี้อีก ไม่รู้มันจะคุ้มไม่คุ้มเนาะ ถ้าสอบติดนะ ก็ให้ลูกโตก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ